ครู ที่ขาดไม่ได้นะก็คือต้องเชิญคือเหล่า มหามุนีทั้งหลายพระฤาษีทั้งหลายท่านถือว่าเป็นครูของเราด้วยนะครับที่ท่านประสิทธิ์ประสาทวิชา ขอให้ทุกท่านตั้งจิตนะครับ โอมปุรุบรมาปุรุวิษณุปุรุเดโวมเหสวรกุรุเรวปรพมตัสมัยสีกุรเวนมัย อภิวันต่อไทย มหาฤาษี เป็นครูแห่งเทวา ทั่วทวน ทรงฤทธิ์มหิทธา108องค์นอ เชิญสู่พิธีล้วนแส่ซองอวยชัย น้อมกมลประนตมหาฤาษีพระเดชพระฤทธิ์มหิทธวีละแดนสวง108พระองค์ประสงค์ตะปวงประสาทวิชาอมรปห่วงปัญญา ขอบำพวงพันนาพิราบมหาวสิทธิพิรอคโคตมาและตาไฟ มวลคณะอิสีและองค์ปลัยโกสิจุลเจิมละชัยประสิทธิพรขอเพลงเสมอเทน